สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่ติดตามนะครับ วันนี้เรานะครับ ก็กลับเข้าสู่เพจอุตสาหกรรมบริการนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่นะครับ พุทธอุทยานนะครับคำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ อยู่ที่ ตำบลไทยสามัคคีนะครับอำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เข้าไปที่ อุทยานนะครับ เราไปดูกันว่า คำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับ จะมีความ สวยสดงดงามแล้วก็มหัศจรรย์อย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ อยากจะ เอาใจสายบุญนะครับ เอาใจ สาย เสี่ยงโชคกันหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่ ชอบหลงไหลศรัทธาใน ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ พญานาคนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้เจอนะครับ พ่อปู่ ศรีสุทโธนะครับ แล้วก็แม่ย่า ศรีปทุมมาแน่นอน นะครับ วันนี้ นะครับ แน่นอนฮะถ้าเราดูในเพจนี้นะฮะ ในเรื่องของ การจัดการแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ที่ ตำบลไทยสามัคคี นะครับ ก็เห็นว่า จะมีนะครับชุมชนที่เอา สินค้ามาขายนะครับ ก็ ตลอดสองข้างทาง นะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะจับจ่ายซื้อของนะครับ ได้ นะครับ ก็มีของที่ระลึกของฝากนะครับ มีหมวก นะครับ มีหมวกแล้วก็มี น้ำนะครับ มีของกินต่างๆนะครับ สองข้างทางนะครับ ซึ่งถ้าเดินมาแล้วเหนื่อยก็สามารถที่จะแวะซื้อน้ำ ซื้อของฝากได้นะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็น จุดทางเข้า นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของการจัดการแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เมื่อใดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเมื่อนั้นก็จะมี เรื่องของ การทำธุรกิจในชุมชนเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจในชุมชนนั้นดีขึ้นแน่นอนครับ ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณตำบลไทยสามัคคีก็นำสินค้ามาขายนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนนะครับ ให้มีรายได้ขึ้นมา นี่เป็นสิ่งที่ดีอย่างมากๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เราต้องเดินไปอีกไกลหน่อยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยว เจอกันข้างใน นะครับ นี่ยังไม่ถึงที่แล้วครับ ผมรู้สึกผมเริ่มหิวแล้วครับ โอเคครับ กับบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีเรื่องของการจัดการเนี่ยท่องเที่ยวนะครับ Visitor Management นะครับ ในเรื่องของ การจัดการนะฮะท่องเที่ยวนะครับ ได้เยี่ยมชมอุทยานนะครับ เป็นจุดๆนะครับ จุดแรกก็เป็น จุดกราบห้องพระธาตุนะครับ รู้สึกจะมี 11 จุดนะฮะผมเห็นตัวเลขอยู่ จุด 11 ก็จุดของที่ระลึกครับ นะครับแน่นอนครับ สถานที่ที่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนะครับ เรื่องของ ความเชื่อนะครับ การเสี่ยงทายนะครับ ก็แน่นอนครับเป็นของคู่กันนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็แนะนำให้มาที่นี่นะครับ แน่นอนครับ ไม่ผิดหวังครับ สวยงามจริงๆครับ ครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง เกิดขึ้นมา แล้วก็ได้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ เป็น ที่ที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายไม่ร้อนเลยครับ นี่ก็เป็น จุดที่จะได้เห็นองค์พญานาคราชนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะการปั้นที่สวยงามอย่างมากๆเลย นะครับ มีความอ่อนช้อยแล้วก็ วิจิตรการตาพอสมควรครับ แล้วก็มีใครที่ชื่นชอบความศรัทธาในองค์พ่อปู่ พญานาคนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ ไม่ไกลจากอำเภอเลยนะครับ วังน้ำเขียวครับ ไทยสามัคคีครับ ผมอาจจะไม่ได้เดินทุกจุดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่7นะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธกับ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับคาถาบูชา องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ ผมจะท่องให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีศรีสุทโธวิสุทเทวาปูเชมิ ฟังทันไหมครับ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีศรีสุทโธวิสุทเทวาปูเชมิ ถ้าท่านไปที่อุดร กลับมาที่นี่คาถาเดียวกันครับ ใช้ได้เหมือนกันครับคาถาย่อๆนะฮะ ไปกอฟังได้ครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เรียงจุดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีเรื่องของการจัดการ Visitor Management ในเรื่องของการจัด point ให้เช็คอินนะฮะ เป็นนักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอินนะฮะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ destination ของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ที่ชอบถ่ายรูปนะฮะ ก็ต้องมีจุดถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยว ก็เป็น สิ่งที่ ต้องทำนะครับ ในแหล่งท่องเที่ยว อันนี้ก็จัดการได้อย่างดีครับ ผมว่ามีมากกว่า1จุดนะฮะ เยอะมากฮะ นะฮะ ถูกใจสายบุญแน่นอน ขออนุญาต ทางนี้นะฮะ จุดที่6นะฮะ เป็นจุดถวายสังฆทาน นะฮะ จุดที่5ครับ พระศิวลีครับผม ใครที่มาทำบุญกับพระศิวลีนะฮะแน่นอนฮะ ไปไหนมาไหนนี่ไม่มีวันอดตายฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดนะฮะหิวข้าวก็มีคนเอาข้าวมาให้กินนะครับหิวน้ำก็มีคนเอาน้ำมาให้กินครับถ้าท่านกราบไหว้บูชาพระศิวลี ไปไหนก็ไม่มีวันอดตายครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ดีงามมากอันนี้เป็นจุดที่ 5ครับจุดที่6นะครับ เดี๋ยวผมกำลังหาทางเข้าไปข้างในครับ ไฮไลท์จริงๆคืออยู่บริเวณสระกลางน้ำด้วยนะฮะ ใครที่ อยากมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับก็ขอแนะนำนะครับ คำชะโนด2นะครับ ที่อำเภอไทยสามัคคีนะครับ พุทธอุทยานคำชะโนดนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงอุดรนะฮะ ผมว่าตรงนี้สวยแล้วก็ดูดีกว่าเยอะครับไม่วุ่นวายเหมือนอุดรนะครับ นะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดการ Visitor Management อีกจุดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าเห็นไหมฮะ ถ้าหลักการ การจัดการแหล่งท่องเที่ยวแน่นอนครับถ้าไม่มีการจัดการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเกิดการ ไม่ดีต่อแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเกิดความโกลาหลนะฮะแน่นอนฮะอันนี้ก็เป็นการจัดการได้อย่างดีนะครับ ไม่รู้จะชมยังไงแล้วฮะดีมากๆครับ เดี๋ยว ในช่วงนี้นะฮะก็สามารถจะมาเยี่ยมชมกันได้นะฮะ สำหรับวันหยุดนะฮะศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับหยุด4วันนะฮะใครที่ยัง ไม่รู้จะไปไหนนะครับก็อยากให้มาที่นี่นะครับร่มเย็นสบายนะครับ ได้ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถูกใจสายบุญแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ผมอยากเข้าไปข้างในครับ นี่ฮะไฮไลท์คือ องค์ พญานาคด้านในนะครับ องค์เบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวมันเป็นสีรุ้งด้วยนะฮะ แต่ว่าเขาให้ถอดรองเท้าเข้าไปครับต้องทำตามกฎนะครับนี่สำคัญมากครับ แค่นี้ก่อนครับ